บทบาทใหม่ของคนดังรับหน้าที่โฆษกส่วนตัว เมื่อมีข่าวเกิดขึ้นซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกที่บรรดานักข่าวก็ต้องติดต่อขอสัมภาษณ์บุคคลที่ตกเป็นข่าวนั้นๆว่าบางครั้งหากไม่สามารถติดต่อไปยังบุคคลที่ตกเป็นข่าวภาระนี้ก็ตกไปถึงเพื่อนพ้องคนสนิทต้องควบตำแหน่งโฆษกส่วนตัวทั้งที่เต็มใจหรือไม่ก็สามารถตอบได้งานนี้เลยขอรวบรวมโฆษกจำเป็นมาให้ดูกันอย่างคร่าวๆออกสตาร์ทด้วยคุณแม่ลูกสองอย่างสาวนานาไรบีนาที่ดูเหมือนว่าจะถูกโฉลกอาชีพโฆษกส่วนตัวของมาดามเจนนี่อัศวเหมมากๆเพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมาดามเจนนี่สาวนานาต้องรับอาสาแถลงไขข้อสงสัยให้ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามสาเหตุหลักๆที่นานาต้องกลายเป็นโฆษกส่วนตัวเพราะว่าทั้งคู่ต่างเป็นเพื่อนซี้ย้ำปึกกันยกตัวอย่างที่มีข่าวออกมาว่านางเอกสาวกำลังกิ๊กกักอยู่กับเอชนสวัสดิ์นักการเมืองท้องถิ่นจังหวัดสมุทรปราการซึ่งขณะนั้นสังคมยังเข้าใจว่าฝ่ายชายยังครองรักกับตูนันทิดางานนี้สาวเจนนี่เครียดหนักเลยทีเดียวซึ่งนานาก็ต้องออกมาคอยอัปเดตอาการป่วยให้นักข่าวฟังแม้กระทั่งเจนนี่และเอตัดสินใจแต่งงานกันแล้วพอมีภาพหลุดว่าสาวเจนนี่สวมชุดเดรสคล้ายชุดคลุมท้องนานาก็ต้องออกมายืนยันว่าเพื่อนสาวยังไม่ป่องแน่นอนขยับมาเรื่องราวของความรักราวจรวดของสาวเมพิชชนาธกับสารวัตรโจที่จู่ๆเพื่อนพ้องต่างขึ้นเขียนข้อความแสดงความยินดีที่สาวเม say yes ตอบตกลงว่าเป็นว่าที่เจ้าสาวของสารวัตรโจแต่สาวเมปลาบปลื้มอยู่เพียงไม่กี่อึดใจสาวเมก็ต้องช็อกเมื่ออดีตภรรยาของสารวัตรโจออกมาให้ข่าวและแจกแจงความสัมพันธ์มีแต่อึ้งและทึ่งแน่นอนว่าเมื่อมีเรื่องไม่ชอบมาพากลเช่นนี้นักข่าวคงต้องพยายามถามไถ่จากปากเจ้าตัวแต่กับฟราวสาเหตุเมไร้การติดต่อในช่วงแรกๆร้อนถึงเพื่อนสนิทรุ่นพี่อย่างหนิงปณิตาที่ต้องออกมาเคลียร์เรื่องฮอตเรื่องนี้ว่าตัวเองไม่ใช่แม่สื่อส่วนความสัมพันธ์ของเมกับสารวัตรโจเจ้าตัวตอบสั้นๆว่าดารารุ่นน้องยังแฮปปี้ดีถึงแม้ว่าจะผ่านเรื่องร้ายๆเลิศค่ะงานนี้ส่วนนางเอกสาวคนนี้อั้มพัชราภาชัยเชื้อขอสู่หกยกให้เลยจ้าเพราะสาวเจ้ามีโฆษกส่วนตัวเป็นขโยงดูได้จากกรณีที่สาวอ้ำประกาศเลิกกับไฮโซหนุ่มแอมพิธานด้วยประเด็นที่ว่าฝ่ายนางเอกสาวให้ความสนใจกับน้องหมามากเกินไปและโศกเศร้าเสียใจที่สูญเสียน้องหมาอันเป็นที่รักแต่พอผ่านไปเพียงแค่4วันย้ำนะคะว่าแค่4วันเองอ้ำกับแอมก็คืนดีกันแล้วจ้า ร้อนถึงนักข่าวต้องถามไถ่เรื่องนี้กับบรรดาเหล่าเพื่อนสนิท อย่างเช่นสาวเมพิชชนาธ เก๋ชลดา หนิงปณิตา และเมเฟื่องอารมณ์ ซึ่งเหล่าสหายต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ทั้งคู่กลับมา in love กันอีกครั้ง และดูเหมือนจะเข้าใจกันมากขึ้นอีกด้วย ว้าว ต่อด้วยหนุ่มกันนภัทรที่ต้องมารับหน้าที่เป็นโฆษกส่วนตัวให้พี่ชายสนิทอย่างโตโน่ภาคิน ชนิดที่ว่าขอทำหน้าที่ของน้องชายอย่างเต็มเหนียว กรณีที่หนุ่มกันตอบสัมภาษณ์นักข่าวถึงสาเหตุที่พี่ชายไม่มาถ่ายแฟชั่นแบรนด์ดังเสื้อยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งหารายได้เข้าการกุศล ซึ่งกันตอบว่าพี่ชายไม่มาถ่ายแฟชั่นเพราะติดคิวงานที่ไม่ได้ลงตัว ว้าวตอบคำถามได้ดีมากค่ะ แต่เรื่องกลับหักมุมค่ะเมื่อฝ่ายพี่ชายอย่างหนุ่มโตโน่ให้สัมภาษณ์ว่าสาเหตุที่ไม่ได้ไปถ่ายแบบเพราะว่าภาพลักษณ์ที่ไม่ดีของตัวเอง อ้าวจบจ้า อีกหนึ่งคนสนิทที่ตกที่นั่งเป็นโฆษกก็คือพระเอกสุดเกรียนอย่างบอยปกรณ์เมื่อมีข่าวลือว่าคู่จิ้นอย่างมากกี้ราศีซุ่มเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวของหนุ่มต้องจุลวุฒิแฟนหนุ่มที่คบหากันมานาน ซึ่งหนุ่มบอยปฏิเสธว่าไม่ได้รู้ข่าวนี้มาก่อน แต่ถ้าทั้งคู่จะแต่งงานกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แถมยังเป็นเรื่องที่น่ายินดี แหมตอบแบบสไตล์พระเอกมากๆค่ะ บางครั้งดูแล้วอาชีพเสริมนี้ ดาราคงไม่ปลื้ม